พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผม ภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ ประเภทความผิด ที่อยู่ในข่ายของกฎหมายฟอกเงิน ความผิดที่อยู่ในข่ายของกฎหมายฟอกเงินมีดังต่อไปนี้คือ ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ ความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชน ความผิดเกี่ยวกับการยักยอกฉ้อโกงสถาบันการเงิน ความผิดเกี่ยวกับการทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ความผิดเกี่ยวกับการกรรโชกทรัพย์ รีดทรัพย์ โดยอ้างอำนาจอ้างยี่ ความผิดเกี่ยวกับการลักลอบหนีศุลกากร ความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้าย ความผิดเกี่ยวกับการพนันวงเงินเกิน ห้าล้านบาท หรือการพนันอิเล็กทรอนิกส์ ความผิดเกี่ยวกับการเป็นสมาชิกอ้างยี่ ความผิดเกี่ยวกับการค้าของโจร ความผิดเกี่ยวกับการปลอมเงินตรา ความผิดเกี่ยวกับการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ความผิดเกี่ยวกับปลอมเอกสารสิทธิ์ ความผิดเกี่ยวกับการหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต ความผิดเกี่ยวกับการทำร้ายจนสาหัสเพื่อเอาทรัพย์ ความผิดเกี่ยวกับการเรียกค่าไถ่ ความผิดเกี่ยวกับการลักทรัพย์ รีดทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ กรรโชกทรัพย์ ยักยอกทรัพย์เป็นปกติธุระ ความผิดเกี่ยวกับการเป็นโจรสลัด ความผิดเกี่ยวกับการซื้อขายหลักทรัพย์โดยไม่เป็นธรรม ความผิดเกี่ยวกับการค้าอาวุธเพื่อก่อการร้ายหรือสงคราม ความผิดเกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้ง ความผิดเกี่ยวกับการสนับสนุนเงินเพื่อก่อการร้าย ความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติ เหล่านี้ถือว่าอยู่ในข่ายของความผิดเกี่ยวกับกฎหมายฟอกเงิน ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ